สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับตี๋ฟรีคิกก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสำหรับคนที่ตามตัวหน้าช่องไปเมื่อวานนี้ครับหนึ่งตัวชัวร์จัดที่วางไว้ให้ครับก็สดชื่นกันไปอีกแล้วครับ ทางฝั่งของคาทาเกน่านะครับก็บุกไปแบ่งแต้มกับเรอัลโอบิโดไปที่1-1ด้วยกันครับกินแต้มต่อหวานเจี๊ยบกันไปเต็มคาราเบลเลยนะครับก็สดชื่นกันไปเต็มอิ่มเต็มคำเลยนะครับและสำหรับพี่ๆคนไหนครับที่อยู่ในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับหรือว่าตามตัวหน้าช่องไปสดชื่นกันไปคูณ 2 กันเลยทีเดียวนะครับเพราะในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีหรือว่าชุดโครงการครับก็มาตามนัดนะครับให้ได้สดชื่นกันอีกแล้วนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับอยากมาติดตามแนวทางเพิ่มเติมที่มีให้มากกว่าในโลกไลน์ที่มีให้มากกว่าหน้าช่องครับเข้าติดตามกันได้นะครับสำหรับทางเข้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่1ตัวชัวร์จัดนะครับจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้ครับหยิบยกมา1ตัวครับเป็นทางฝั่งของศึก FA ครับนะครับเป็นทางฝั่งของดาร์บี้ เค้าตี้ครับจะเปิดบ้านพวกทางด้านนะครับครูอเล็กซานดานะครับคู่นี้นะครับด้านล่าสุดก็นะครับครูอเล็กซานดาเปิดบ้านนะครับเสมอกับทางฝั่งของดาร์บี้ เค้าตี้ไป2-2ด้วยกันนะครับนัดแรกก็แบ่งแต้มกันไปเนาะเกมล่าสุดนะครับเกมนี้ครับเป็นการเล่นในศึกบอลถ้วยครับและภาพรวมในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับถือว่ามีผลงานเหมือนกันเลยนะครับเป็นการเก็บชัยมา3เสมอมา1และก็หลุดแพ้มา1เกมด้วยกันนะครับแต่แฮนดิแคปเขาเปิดมาให้เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอย่างดาร์บี้ เค้าตี้เป็นต่ออยู่พอสมควรเลยทั้งที่ head to head ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นทางฝั่งของครูเล็กซันดาครับที่เก็บชัยชนะมาจากดาร์บี้ เค้าตี้ได้มากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยนะครับแสดงว่ากระแสเนี่ยนะครับหรือว่าแฮนดิแคปเนี่ยนะครับมีความเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างดาร์บี้ เค้าตี้นะครับชัวร์ภาพรวมของเขานะครับค่อนข้างชัดเจนครับและยิ่งเป็นเกมในบ้านในช่วงหลังเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับครูเล็กซันดาเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มแผ่วๆไปบ้างแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้ครับผมขอชี้เป้าที่เจ้าบ้านอย่างดาร์บี้ เค้าตี้ได้เลยครับเพราะได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองกระแสมันให้เลทมันได้และฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นครับน่าจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เชียร์ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างดาร์บี้ เค้าตี้ครับฝากด้วยละกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมจริงครับทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับหรือว่าหน้าโปรไฟล์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับมาเปิดใจดูครับในครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายครับนอกจากความสดชื่นที่ให้กับพี่ๆไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่ๆทุกท่านดูฟุตบอลอย่างมีความสุขลงทุนฟุตบอลอย่างมีระเบียบวินัยสวัสดีครับ